เอาลงแข้งนะ งามๆ นบมือ
สบายดีป้าลุง สบายดีแม่ไป
โอ้ ทันได้ไปบ่ เว้าสบายดีก็ได้ แม่ไป ไปก่อนจั่งสบายดี
สบายดีแม่
โดย สบายดีเด้อป้าลุง ตอนหยังก็วันหยังมื้อนี้ วัน
พฤหัส
วันศุกร์
มื้ออื่นพุ้น มื้ออื่นวันศุกร์
วันอาทิตย์
ยังเหลือจักมื้อบัดนี้
ยังมื้อเดียว ไปอีกมื้ออื่นก็
นิ้วชี้ นิ้วชี้ขึ้น นิ้วชี้ขึ้นลูก นิ้วชี้ เออ ย่อขึ้นมือนะ ย่อขึ้น ชี้ หนึ่ง โอเค เดี๋ยวก็หยุดเลย
เอาอันนั้นมาใส่ข้อเลยลูก
เอาใส่เรื่องไทยจ้ะนี่ ดีแท็บเด้อ ดึงมาข้างหน้าก่อนเด้อ จะใส่เองดู ถิ่มนะขนมนั่นนะ มันคือถุงยางได้นะ
หมากมันกรอบ คุณว่านะ กินกรอบ
ไว้ไว้
มันไม่ว่าให้กินตัวมันแซ่บว่าซื่อๆ คุณ
แน่ลงในหาทางโชค แบะเรากินนี่ กันว่าผ้าเหลื่อมนะ
ไม่ผ้าเหลื่อม
ผ้าเหลื่อมบ่ ผ้าเหลื่อม ฝนสิตกค่ำมาจาก คือมืดๆ แบบนี้แหละ ใส่แม่ ใส่มึงดูนี่ อันนี้นะ นี่ไข่นี่ นี่
ใส่
ชอบใส่ตังแต๊บมึงดู
ใส่
เห็นแล้วบ่เหรียญ เห็นแล้วบ่เหรียญ
อันกิบตัวได้มาใส่แม่ แม่หนิมนะ
เอาตัวไหนอ่ะ เอาตัวไหนกิบ
มาไว้
เอาตัวนี้เตี้ยอ่ะ
หาประตูมาแล้วได้ ได้ประตูอยู่ป้าเด้อ เด้อ
อ๋อ นี่ มันหนูไม่ใช่นี่
ดีดาเด้อ
อ๋อ เก่ง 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 ไปอีกไหมนี่ก็ยัง บิว ไปอีกไหมนี่ยัง
หนึ่ง
หนึ่ง โอเค
ยังมือหนึ่ง
ฮะ
ยังมือหนึ่ง
เออ ว่าแจ้งๆ ว่าแจ้งๆ ยังอีกมื้อหนึ่ง
โอเค
หนึ่ง สอง ยังมือหนึ่ง
ไปเถอะ ยังอีกมื้อหนึ่ง มื้อสอง ไปอีกบ่ เสาร์อาทิตย์ก็ไปบ่ ไปเฮียนพิเศษบ่จ๊ะ แน่ <laughs> ใส่ไปกิบนะ เดี๋ยวเอากินไง พูดเลย
เอาไปนั่ง
แม่พี่หรอก
ผีไม่ใช่ดอก
นี่ ไปแล้ว
ไปจักคนมานี่
หนึ่งคน
กับไผ
ในตู้
กับพี่
อาทิตย์
อาทิตย์บ่ได้ไปมื้อนี้ อาทิตย์แม่อ้วนหาบ่เห็นซ้ำ <laughs> อาทิตย์ไปเลยเมื่อวานนี้
ไปไส
จะไปไสแล้วหาบ่เห็นแม่อ้วน มันจะไปนอนเฮือนไผบ่ฮู้ ถามไผ ไผก็บ่ฮู้อะ จะไปนอนอยู่ไสวะ โทรหาแม่อ้วนแต่เช้า ถามว่าไปบ่ บ่ได้ไปว่ะ หาลูกยังบ่เจออยู่ หา เอาไม้กิบนะ ใส่ลูกไทยนะ
มาใส่ให้แม่
เอาใส่เองลูก ใส่ป้าลุงมาหน่อย ว้า อยากไปเอื้อยวิววะนี่ก็บ่ ไอ้ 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 อยากลุกบ่ลูกวะ ไปเบิ่งเอื้อยวิวไป ไป ให้แม่เจ๊มาใส่ก่อนเจ๊บัดนี้ อันเจ๊ลืมมาจากห้องกูเจ๊กันนี่บ่ ดิ้งดัง ดิ้งดัง ดิ้งดังอยู่ เอ้ย เอาแม่ถุงเจ้านี่ นี่รีวิวน้องไอ้เด้อ มาผมจริง โอเค
แค่ใส่คอนะใช่เลย
ใช่แล้ว เอาไหม ผ้าถุงจะพายดูถุงนี่
ใส่ถุงนะ
นี่ นี่กระเป๋านี่
ผูกเอาไหม เอานะ
หิ้วดู หิ้วได้ปะ ไป ไปส่งนักเรียนก่อน นักเรียนขึ้นรถก่อน โทรศัพท์เครื่องนี้มันอันกันสั่นบ่ได้เลย เครื่องน้อย
สบายดีแม่บาย
โดย สบายดีเด้ อย่างเข้าห้องเองเด้อ เด้อ นั่น เอ้ย รีบไปเลย เรียนนี่นะ บิว อาทิตย์บ่ไปหาลูกบ่เจอ
เอาเรื่องมันสิเรียนแบบเขาไป
สบายดีแม่ใบ โอ้
ย่างเข้าห้องเองเด้อ เด้อ
เอาเองเลยเดี๋ยวนี้
เบอร์เกอร์ได้เอาแล้วบ่ เบอร์เกอร์นะ ไปกินไปนำทางเด้อ อุ่นท้องเด้อ ไปแล้ว ไปแล้ว คนเก่งนี่ บ๊ายบาย โดย สบายดีลูก สบายดี <laughs> สบายดี สบายดี บ่ได้เจอกันเด้อ
โอ้ย สนุก
ไปแล้ว ไปแล้ว
น้องเตี้ยว
อ๋อ เขาว่ากินเตี้ยว
ยังแล้ว ถ้าได้กินข้าว
มันสิเจ็บท้องเลยติ ไปแล้ว เอ้ย บิวเจ้าไปแล้ว เจนนี่ได้เจ้า จะไปบ่ ฮะ ไปบ่ ดีบ่ ไปเร็วเด้อ ไปปะเลย ตื่นเช้ามาก็ไปแล้ว ง่ายแน่ป้าลุงเอ้ยเนาะ ช่วงนี้ เข้าเดือนที่ 3 แล้วก็ง่ายเติบอยู่เนาะ แต่กี้ โอ้ย เงาเจ้าของแบบๆ อยู่เนาะเจนนี่ ไล่ใส่เสื้อผ้าฮอบเฮือน ผู้ดอกละเฮือนก็กำลังหวาน กำลังเป็นสีสันงามให้พี่น้องเนาะ อากาศยามเช้าๆ อากาศเย็นๆ หนาวๆ โอ้ โต๊ะก็ยังบ่ได้เช็ดได้มื้อนี้ ยังบ่ได้ล้าง ว่าสิล้างหน้าบ้านอยู่เนาะมื้อนี้ เดี๋ยวจักมื้อจักไรก็สิล้าง ล้างแล้วแป๊บเดียว มื้อล้างมื้อนี้ตื่นเช้ามาหมอกอีกแล้ว ยามลมแบบสิ หยังก็ตามเนาะ ฮ้านก็คือกัน ถ้าบ่อัดประตูไว้นี่ ป๊าด ยังแบบเครื่องของบ่เป็นแต่เอาเลย คือเครื่องเก่านี่แหละ ซื้อมาใหม่ก็ได้ อัดประตูไว้แค่นี้ โอ้ย ขี้ฝุ่นเข้า ขนาดอัดปานนี้ก็ยังมีอีกเลย จักมันเข้าได้จังใด ตามห้องตามหยังเฮานะ คือว่าอยู่ในกรุงเทพฯ คือว่าบ่ได้ปานนี้อะนะ ในห้องเฮาก็แบบตามหัวเตียง ตามอันโต๊ะแป้งโต๊ะหยังหั้นนะ แดง เดือง ขี้ดินเด้ ขี้ดินปิวเขา นี่ต้นไม้ก็เหี่ยว ว้าย บ่ได้หดตายมือแต่ละนี่เหี่ยวว่าเด้อ นี่คอหักมาเหนียวดู สายยางเราบ่ได้เอามาเนาะ ต้องเอาสายยางมาหวดเนาะ รถคนเมือแต่ตลาด ว่าในตลาดได้แบบนี้เนาะ ตืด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  แต่แม่อ้วนมาก่อน สิต่อสายยางฉีดล้างหน้าบ้านเนาะ สิมาอยู่บ่มื้อนี้ เป็นตู้ตุ้ยมาดิดนำไปจักเนาะ ตู้ตุ้ยผู้หนังยาง รีวิวเพิ่นแกะนี่เนาะ ชมพูกุนโตนอยู่ มาจากนี่ เอ้ย เข้ามาในดีกว่าเนาะ เอ้ย อัดไว้ตู้เนาะ ตืด ตลาดนัดเด้อ มื้อนี้ก็บ่ได้เมือตลาดนัดเลย โอ้ ผลงานแม่ตู้กับหลานเราเฮ็ดกองชมพูนอยู่ เอานอนบอดบอดแล้ว สาวเจนนี่น้อยข่อย ตัดภาพมาวันนี้ก็อยากนอนได้ นี่ได้บ่ลูก อีหล่าอยากนอนบ่ลูกบ่ โอ้ แจนั่นก็เสื่อพ่อเตียงกองเต็มอยู่บ่ลูก อันเด้อป้าลุงเอ้ย ซื้อเสื่อซอยพ่อเตียงนี่เด้อ โตหนึ่งสองโตก็ดีใจค่ะ เอ้ย เอ้ย แต่อยู่ไทยนี่ ถ้าต้องข้ามไปฝากอยู่ไทยเนาะ พี่น้องเอ้ย อยู่บ้านเฮานี่จักสิฝากไปแบบใด หาหม่องฝากอันไปไทยน่ะยาก บ่คืออยู่ไทยเด้เนาะ หม่องใดก็มี แบบว่าเฮาส่งมาหาลาวหั้นนะ ตืด ตืด เดี๋ยวเฮาไปถามขนส่งที่แบบว่าเฮาฝากอันสั่งเครื่อง สั่งเครื่อง ทำแบบสั่งกงสั่งเครื่องธรรมดานี่ ถามมีแต่ว่าบ่รับฝากเครื่องไปไทยเนาะ จักได้บ่เตียงเพิ่นฮู้เนาะ แม่นบ่ลูก ผู้คนว่ามีรถขนส่งจากไทยมาหาลาว จากลาวไปไทยจั่งซี้นะ แบบว่าเฮาฝากไปนำรถเขาเจ้าหั้นนะ แต่ว่าบ่แม่นรถขนส่งเด้เนาะ บ่แม่นบริษัทเพิ่น มันสิไปแบบในรถโดยสาร โดยคล้ายๆ รถอันนั้นนะ รถส่วนตัวเขาเลยหั้นนะ คืออันแม่ใจดีที่เพิ่นฝากอันกระต่ามาให้ตอนนั้นเนาะ ฝากให้ทางหมอจันทร์ เพิ่นฝากมานำอันหยังเกาะ นำรถโดยสารได้พี่น้อง รถโดยสารมาส่งฮอดบ้านเลยบ่ หรือว่าบ่แม่นรถโดยสาร รถแบบรถกระบะ รถหยังเฮานี่แหละ แต่ว่าเพิ่นรับส่งเนาะ แต่สาวใบเฟิร์นน่ะให้แม่เพิ่นฝากมาอยู่ขนส่งเลยเนาะ มันก็เลยหลายมื้อแน่ ทางว่าอันที่อยู่บ่จันเพิ่นบ่ได้ขอที่อยู่เพิ่นเนาะ มาฮอดบ้านเลย แต่ว่าค่าส่งมันอาจสิแพงแหน่หน่อยหนึ่ง ก็จะนี้ วานนี้ก็ทางแม่ที่ฝากกระต่ามาให้เนาะ เพิ่นซื้อเสื้อซอยแม่พี่น้อง 16 โตเนาะ แล้วก็ให้รางวัลคนเก่ง 1,000 บาท ไว้ซื้อกินไปโรงเรียนเนาะ ขอบบุญขอบคุณทางแม่หลายๆ เด้อเนาะ เพิ่นก็อยากอุดหนุนซอย อยากซื้อเสื้อซอยหั้นแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ เห็นบ่าวเตียงเพิ่นช่วยเหลือคนอื่นหลาย แล้วก็อยากซื้อซอยทางแม่เพิ่นเนาะ ทางแม่เพิ่นอยู่ทางต่างประเทศพุ้นแหละ เพิ่นว่าคนไทยแต่ว่าอยู่ต่างประเทศเนาะ อยู่สวีเดนเนาะ ชื่อแม่เพิ่นสาวดีบ่ หรือว่าแม่สาวดีนี่แหละเนาะ ได้ยินบ่าวจันเพิ่นเว้าในคลิปหั้นนะ เฮาก็บ่ถามแม่เพิ่นเลยว่าแม่เพิ่นชื่อหยัง <laughs> แต่ฟังในคลิปบ่าวจันคือว่าแม่สาวดีเนาะ ที่ฝากกระต่ามาให้หั้นนะ กระต่าก็งามงาม เอามือให้แม่สาวใบเฟิร์นกับเพิ่นใช้เนาะ เพิ่นใช้คุ้มขนาดเลย ไปตลาดนี่หิ้วไปตลอด ไปหั้นไปนี่หิ้วไป หาหน่อมงหน่อไม้ก็หิ้วไป แม่สาวใบเฟิร์นให้แม่สาวใบเฟิร์นน่ะใบหนึ่งเนาะ แล้วก็ให้สาวบุญมานาหั้นใบหนึ่ง ให้สาวทองหั้นใบหนึ่ง แล้วก็แก้วใส่น้ำใบหนึ่งเนาะ แล้วก็ยังอันอีกสองหรือสามนี่แหละเนาะ ตัวใหญ่หั้นหนึ่ง ตัวกลางหั้นหนึ่งเนาะ ที่จงไว้ นอนได้ป้าลุงเลยบัดนี้ แล้วก็จอกใส่น้ำเนาะ อันนั้นกระต่าใส่น้ำ กับช่วยข้าวนำเนาะ คักแล้วช่วยข้าวเรากันเนาะ เฮ็ดเก่งขนาดเลย ขอบบุญขอบคุณแม่ตู้ใจดีเด้อ เพิ่นใส่ใจอย่างดีเนาะ FC ที่ฮักแพง พ่อแม่พี่น้องฮักแพงทุกคนเลย สาวใบเฟิร์นเนี่ยเนาะ ถ้าบ่มี FC เฮาก็บ่มีในมื้อนี้เนาะ ป้าลุงเบิดทุกผู้ทุกคนนั่นแหละที่เข้ามาเบิ่ง ที่เข้ามาเม้นเนาะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจ ชื่นชมน้องบิวตี้เด้อป้าลุงเนาะ นี่ก็เริ่มเก่งแล้วพี่น้อง เริ่มเก่งแต่ละมื้อเลยเนาะ คืออันค่าเทอมเพิ่นนี่ล้านเอ็ดพี่น้อง แต่ละเดือนเนาะ ตั้งแต่จ่ายเพิ่นออกก่อน 2 เดือนแล้ว เดือนแรกบ่าวเตียงจ่าย เดือนที่ 2 เดือนที่ 3 สาวใบเฟิร์นจ่ายเนาะ เดี๋ยวต้องคิดบัญชีนำพ่อเตียงเด้อเจนนี่เด้อ แม่ใบซอดได้นี่ได้ <laughs> ไปกับน้องบิวเนาะพี่น้องเอ้ย ความจำเพิ่นน่ะรู้สึกว่าดีแน่เนาะ ก็บ่ได้แม่นว่าชื่นชมเพิ่น รู้สึกว่าความจำเพิ่นน่ะดี แต่ว่าทางโรงเรียนเพิ่นน่ะ แบบเพิ่นมีกลุ่มเนาะ กลุ่มในโรงเรียนแหละ กลุ่มเขาเฟซเขาหยัง เขาไลน์เขาหยัง แบบเพิ่นเฮ็ดหยัง กิจกรรมหยังเนาะ ເຮັດເກັບຂີ້ເຫຍື້ອບໍ ເຮັດອັນ ສອນອັນນັ້ນສອນອັນນີ້ ຟ້ອນແບບນັ້ນ ຟ້ອນແບບນີ້ ກະເພິ່ນສົ່ງລາຍງານເຮົາເບິດເນາະ ສົ່ງໃຫ້ຜູ້ປົກຄອງເບິ່ງ ວ່າແບບລູກເຮົາເປັນແບບໃດແນວໃດຫັ້ນນະ ແຕ່ລະຄົນນະ. ກໍຄືເມື່ອວານນີ້ເນາະ ອັນເພິ່ນນັບເດືອນ 1 ໄປຫາເດືອນ 12 ເມື່ອວານນີ້ກະໝູ່ອີກຄົນໜຶ່ງເພິ່ນຊິຈັບເປັນຄູ່ເນາະ ແຕ່ວ່າໝູ່ອີກຄົນໜຶ່ງອະເວົ້າບໍ່ເປັນ ມີແຕ່ຟັງນ້ອງບິວເວົ້າຜູ້ດຽວ. ຖ້າປົກກະຕິຫັ້ນຄູ່ໜຶ່ງນະ ເພິ່ນໃຫ້ເວົ້າສອງຄົນ ອັນນ່າ ເພິ່ນໃຫ້ເວົ້າທັງສອງຄົນເນາະ ວ່າເດືອນນັ້ນເດືອນນີ້ຫັ້ນນະ. ແຕ່ວ່າໄດ້ແຕ່ນ້ອງບິວທີ່ເວົ້າຜູ້ດຽວເມື່ອວານນີ້ ໝູ່ເພິ່ນບໍ່ປາກນຳເລີຍ. ແລະຜູ້ບາງຄົນກໍຈຳດີເນາະ ຜູ້ບາງຄົນກໍນ້ອຍໆ ສ່ຳນ້ອງພິງນີ້ກໍເກັ່ງໆ ລູກອັນສາວຄູເພິ່ນນະເນາະ ນັບໄປສັງເກາະ ພາສາຈີນ ແລ້ວກໍພາສາຫວຽດນາມເນາະ ເພິ່ນນັບ ແບບນັບເລກ ເຮົາກໍຈັກເພິ່ນເວົ້າໄປສັງ ບໍ່ ຈຸຈຸຈິ <laughs> ເຮົາເວົ້າບໍ່ເປັນເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເย้ ແຕ່ນອນໄດ້ໄໝດອກ ຍິ້ມແປ້ນໆເດ້ບັດນີ້ ວ່າ ເພິ່ນຊິໝັ່ນກວຍເພິ່ນເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫັນຍິ້ມເດ້. ຖ້ານັ່ງກວຍຊິເບິດມື້ນັ້ນກະພໍຢູ່ຢູ່ເພິ່ນນະ. ອັນເຮົາກໍຢາກເຮັດວຽກເຮັດງານແດ່ບາດນີ້ ຢາກປັດເຮືອນປັດຫຍັງແດ່ ເຕີມນ້ຳເຕີມໃນເຂົ້າຕູ້ເຢັນ. ຍອກແຍກຍອກແຍກ ອັນໃດໃຫ້ໄປນອນນຳພໍ່ຕຽງ ກໍພໍດີພໍ່ຕຽງໄດ້ອອກຈາກຫ້ອງ ບໍ່ ກວກກວກໄດ້ຫ້ອງສຽງເຈົ້າເນາະ. ນີ້ ກັບເອື້ອຍວິວເພິ່ນນະ ເວລາໄປໂຮງຮຽນນະຈັກເບິດ ວ່າສາຄູບອກຫຍັງ ສອນຫຍັງ. ພໍມາເຮືອນມີໝູ່ຫຼາຍຄົນນະ ຖາມນະບໍ່ຢາກປາກ. ບັດພໍຢູ່ກັບແມ່ແລ້ວບໍ່ ເຮົາບໍ່ໄດ້ຈັບໂທລະສັບມານີ້ ຮ້ອງເພງອັນນັ້ນຮ້ອງເພງອັນນີ້ແຫຼະ ຈັກເບິດ ສາຄູສອນນັ້ນສອນນີ້. ແລ້ວກະອີ່ຫຍັງກໍ ນັບວັນຈັນ ມັນມີຫຍັງກໍເພິ່ນເວົ້າຫາ ເສື້ອນະ ສີເສື້ອເພິ່ນເວົ້າ ຈັກເຕີບແລ້ວເນາະ ມີຄວາມຮູ້ຂຶ້ນຫຼາຍເຕີບ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໃຜກໍບໍ່ໄດ້ໄປໂຮງຮຽນຢູ່ເນາະ ຢູ່ເຮືອນກະບໍ່ໄດ້ເຮັດຫຍັງຫັ້ນນະ ຫຼິ້ນເດະໆເດະໆຢູ່ແຫຼະເຮືອນເຮົາ. ກັບມາກະບາງມື້ກໍຢາກອ່ານ ຢາກອ່ານ ຢາກອ່ານ ກ ໄກ່ເພິ່ນ ບາງມື້ໃຫ້ອ່ານກໍບໍ່ອ່ານ ໃຫ້ຂຽນກໍບໍ່ຂຽນ. ບາງມື້ເພິ່ນປວດນີ້ ເດັກນ້ອຍເນາະ ບອກກະບໍ່ຕ້ອງຫາບອກກໍໄດ້ນະ ເພິ່ນຈັບມິກຈັບປຶ້ມມາແລ້ວກະນັ່ງຂຽນເອງ.
ວາດເອງຫັ້ນນີ້ ບັດມື້ໃດເຮົາບອກແດ່ ໂອ້ຍ ເດີ ບິວບິວກໍຊື່ໆແຫຼະ ນອນໄດ້ປ້າລຸງເອີຍ. ໂອເຄຊັ້ນເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄລິບນີ້ກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍເດີເນາະ. ນ້ອງບິວໄປໂຮງຮຽນຜູ້ດຽວມື້ນີ້ ອາທິດບໍ່ໄດ້ໄປນຳເນາະ. ອາທິດສອງມື້ແລ້ວບໍ່ໄດ້ໄປ ເມື່ອວານນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ໄປ ມື້ນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ໄປ. ໂດຍຄລິບນີ້ກໍຝາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມຄືເກົ່າເດີເນາະ. ຂອບບຸນຂອບຄຸນ FC ທີ່ເຂົ້າມາເປັນກຳລັງໃຈເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ ບໍ່ວ່າທັງຝັ່ງໄທ ແລະ ຕ່າງປະເທດ ແລະ ຝັ່ງລາວເຮົາເດີເນາະ. ຂອບບຸນຂອບຄຸນເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງນ້ອງເຈນນີ້ ແລະ ບິວດີ້ເນາະ ຈົນເບິ່ງຕັ້ງແຕ່ຕົ້ນຈົນຮອດທຸກມື້ນີ້ ເປັນພີ່ນ້ອງ FC ເພິ່ນກັນເນາະ. ຕັ້ງແບບເພິ່ນກໍຮັກແພງເຮົາດີເນາະ ຖ້າໃຜບໍ່ຮັກແພງກໍ ຄົນໃດທີ່ແບບຮັກແພງເຮົາກໍຊິເບິ່ງເຮົາຕະຫຼອດ ຊິຮູ້ເຮົາຫັ້ນນະ. ຜູ້ໃດແບບວ່າ ແບບຄ້າຍໆຄືເບິ່ງໜັງຫັ້ນແຫຼະ ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ເບິ່ງແຕ່ຕົ້ນຈົນຈົບ ກໍຈັ່ງມັນຊິແບບ ເຮົາຊິໄດ້ເຂົ້າໃຈຫັ້ນນະ. ບາງເທື່ອບາງຄົນແບບວ່າບໍ່ເຄີຍເບິ່ງເຮົາຫັ້ນນະ ແບບມັນບໍ່ຈັກເຮົາວ່າເຮົາແບບນັ້ນແບບນີ້ຫັ້ນນະ. ບາງຄົນເຮົາຮູ້ແບບວ່າລຶກຊຶ້ງເລີຍຫັ້ນນະ ຊີວິດຂອງຄົນເຮົາເນາະ. ເອີຍ ສະບາຍດີເດີປ້າລຸງເດີ ຂໍຈົບໄປກ່ອນ ສະບາຍດີ.